ณชาฤติ สวัสดีครับ สมาชิก เอฟ ซี ช่องแอตทิชี้แนะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ก็มา ดึกนะครับ ตอนนี้ก็ที่บ้านออกก็ฝนตกอยู่นะครับ ได้ยินเสียงฝนอยู่นะครับ ฝนแทรกอยู่นะครับ ก็มาพบกัน กับสูตรเลขคณิตศาสตร์นะครับ รวยไม่เลิกบนเต็งโต๊ด สามสิบหก ชุด ยกเว้นเบิ้ลหาบอสนธิ ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาแล้วครับ มาแล้วนะครับ วันที่หนึ่งกันยายน เลข รวยไม่เลิกชุด บนเต็งโต๊ดสามสิบหกชุดนะครับ ยกเว้นเบิ้ลหาบอสนธินะครับ ได้มาแล้วนะครับ นี่นะครับที่เห็นหน้าจออยู่ขณะนี้นะครับ นะครับแคปเอาไว้จดเอาไว้ด้วยกระดาษปากกามาจดตามไปด้วยนะครับ พร้อมคำอธิบายนะครับ เพราะตัวเลขสามสิบหกชุดดูแล้วจะเยอะ เดี๋ยวจะแยกตัวเน้นตัวกันให้นะครับ มีกี่ตัวกี่ชุดนะครับ ทั้งหมดสามสิบหกชุดนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งนะครับ ชุดรวยไม่เลิกงวดนี้เอาแปดนะครับ เอาแปดมาสู้นะครับแปดมาสู้สัญจรนะครับ สัญจรที่ จังหวัดตราดนะครับ สัญจรที่จังหวัดตราดที่แหลมงอบอำเภอแหลมงอบนี่ไงครับ นี่ครับ หลักร้อยสิบหน่วย มา มาหลักไหนก็ได้นะครับ ให้แปดมานะครับ จะเข้าทันทีเลยนะครับ รวยไม่เลิกบนเต็งโต๊ดสามสิบหกชุดนะครับ ยกเว้นเบิ้ลหาบนะครับ อธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามานะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับว่าจะทำการซื้อยังไงนะครับ เข้าใจ อธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับนี่ครับ บนเต็งโต๊ดนะครับสามสิบหกชุดจะเต็งก็ได้จะโต๊ดก็ได้นะครับ นะครับ สามสิบหกชุดด้วยกัน แปด อยู่หลัก อะไรก็ได้ขอให้มีแปดเช่นหลัก ร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ถ้ามาแปดมาครับมีเฮครับมีเฮครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้เฮนะครับแตงแตงนะครับ เดี๋ยวจะเอามาโชว์ โชว์นะครับ เดี๋ยวอธิบายงวดวันที่หนึ่งก่อนนะครับ ครับ ทั้งหมดสามสิบหกชุดมีอะไรกันบ้างนะครับ นะครับ จะอธิบายสามสิบหกชุดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาแยกตัวเน้นตัวกันนะครับสามสิบหกชุดก็มีหกแปดห้า ครับจดไปครับจดตามไปด้วยครับ กระดาษปากกามานะครับ ไปพร้อมกันช้าๆนะครับ ตัวแรกสามสิบหกชุด ตัวแรกหกแปดห้านะครับ สี่แปดสองจดไปจดตามด้วยครับจดตามด้วยครับ เก้าแปดหก เก้าแปดศูนย์ สองแปดห้า หนึ่งแปดสาม เก้าแปดห้า เจ็ดแปดห้า เก้าแปดสาม สี่แปดห้า เก้าแปดเจ็ด ศูนย์แปดสาม หกแปดสี่ หนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดหก เจ็ดแปดสี่ เก้าแปดหนึ่ง เจ็ดแปดหก สองแปดสาม ห้าแปดสาม เจ็ดแปดศูนย์ หกแปดสอง สี่แปดสาม ศูนย์แปดสอง เจ็ดแปดสอง ศูนย์แปดสี่ เก้าแปดสอง หกแปดสาม ศูนย์แปดห้า เจ็ดแปดหนึ่ง เก้าแปดสี่ ศูนย์แปดหก หนึ่งแปดศูนย์ เจ็ดแปดสาม ทั้งหมดสามสิบหกชุด สูตรรวยไม่เลิกนะครับบนเต็งโต๊ดสามสิบหกชุดก็ อ่านไปแล้วนะครับอ่านไปแล้วนะครับสามสิบหกชุดครับต่อไปมาดู ชุด ชุดเน้นนะครับชุดเน้นที่ออคิดออคิดและอวางตำแหน่งไว้นะครับหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะครับ จะสังเกตที่เลขแปดนะครับอจะจับวางไว้ทุกหลักอยู่ที่หลักสิบนะครับ นะครับ ก็มาดูกันนะครับ จับตัวเน้นไว้ให้ทั้งหมดมีอยู่ ด้วยกัน เก้าชุดนะครับเก้าชุดด้วยกันนะครับก็มีหกแปดห้า หนึ่งแปดสาม เก้าแปดห้า เจ็ดแปดห้า เก้าแปดสาม สองแปดสาม ห้าแปดสาม หกแปดสาม เจ็ดแปดสาม ครับอีกรอบนะครับตัวเน้นนะครับมีด้วยกันเก้าชุดนะครับ หกแปดห้า หนึ่งแปดสาม เก้าแปดห้า เจ็ดแปดห้า เก้าแปดสาม สองแปดสาม ห้าแปดสาม หกแปดสาม เจ็ดแปดสาม นี่ครับชุดเด่นนะครับชุดเด่นในสามสิบหกชุดของบนเต็งโต๊ดนะครับสามสิบหกชุด ทั้งหมดเด่นมีอยู่เก้าชุดด้วยกันครับสามสิบหกชุดเด่นเก้าชุดนะครับสำหรับตัวที่ขีดเส้นใต้สีแดงครับอเน้นไว้นะครับ นะครับจะตามก็ตามไม่ตามก็ อยู่ที่ เอฟ ซี นะครับ ก็ขีดเส้นใต้ก็มีอยู่ด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชุดด้วยกันนะครับก็มีเก้าแปดหกนะครับตัวกันตัวสำรองเก้าแปดหก หนึ่งแปดห้า สี่แปดห้า ศูนย์แปดสาม หนึ่งแปดหก หกแปดสอง เก้าแปดสอง และศูนย์แปดห้านี่นะครับตัวกันนะครับ นะครับ ก็ ทั้งหมดนี้ก็เยอะนะครับถ้าไป ถ้าสมาชิก เอฟ ซี จะจะเล่นสามศกชุดนะครับก็จัดไปนะครับเน้นตัวที่หนักที่ตัววงกลมก็ได้ครับตัววงกลมตัวกันก็เบาไปตามลำดับตามลำดับตามที่ชื่นชอบตามที่ชอบนะครับ สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ถ้ามีอยู่ในใจนอกเหนือจากคอที่แนะนำไปนะครับแปดไม่ถ้าแปดคิดว่าไม่ได้อยู่หลักสิบจะอยู่หลักหน่วยหรืออยู่หลักร้อยให้สมาชิก ขยับก็ได้ครับขยับย้ายตำแหน่งเองได้นะครับไม่ต้องตามอก็ได้ครับ ทั้งหมดสามศกชุดนี้อสลับตำแหน่งหมดนะครับ ยกเว้นบางตัวครับบางตัวที่ว่าเห็นมันลงตัวแล้วก็ไม่ได้ขยับนะครับส่วนมากจะขยับนะครับ แต่แปดสังเกตดูนะครับแปดจะมาวางไว้ที่หลักสิบนะครับ นะครับ ก็ให้สมาชิกนำไปวิเคราะห์นำไปทำการบ้านดูนะครับ นะครับ นี่ครับ ชุดรวยไม่เลิกบนเต็งโต๊ดสามสิบหกชุดยกเว้นเบิ้ลหาบนะครับที่ สมาชิก เอฟ ซี ที่ไลน์มาถามและโทรมาถามนะครับก็ที่รอกันมานานนะครับก็อย่างที่อได้ เสนอแนะได้บอกไปว่า ก่อนหวยออกสองวันหรือสามวันจะนำเสนอนะครับนี่ก็ถึงเวลาแล้วครับก็ได้นำมาเสนอก็ จะอยู่ช่วงนี้นะครับอยู่ช่วงดึกหน่อยนะครับเพราะว่าอก็ช่วงกลางวัน มีภารกิจ นะครับเพราะอก็ ทำ ไรนา เกษตรผสมผสานนะครับเศรษฐกิจพอเพียงครับที่นา ตกเย็นก็กลับบ้านนะครับต้องเดินทางไปไปนาไปเช้าเย็นกลับก็ประมาณสิบกว่ากิโลนะครับ นะครับ ก็ ก็มีเวลาก็นำมาเสนอนะครับก็ อาจจะ ดึกหน่อยนะครับก็คอยได้นะครับ ก็ของดี ของดีก็ต้องคอยนะครับก็มาดูงวดที่ผ่านมานะครับงวดเมื่อวันที่สิบหกสิงหานะครับนะครับ นี่ครับของเขานะครับสามศกชุดนะครับ รวยไม่เลิกบนเต็งโต๊ดนะครับ งวดที่อันนี้เป็นงวดที่ห้านะครับงวดที่ผ่านมาเข้านะครับงวดที่ห้านะครับ แปดหกห้ามาเต็มๆนะครับ เข้าเต็งเลยครับไม่ได้โต๊ดนะครับมาแปดหกห้ามาเต็มๆนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับสามศกชุดนะครับ แต่ไม่ได้ตัววงกลมครับเป็นตัวที่ขีดเส้นใต้นะครับสำหรับสมาชิกที่ตามนะครับ ก็บางคนที่ตามขีดเส้นใต้ ก็ ก็ไม่เข้านะครับ ไอตัวนี้ของอไม่ได้ขีดนะครับอมาขีดตอนที่ออกแล้วครับหกแปดหกห้านะครับ ถ้าใครเล่นทั้งหมดนะครับบนเต็งโต๊ดตัวละบาทนะครับ ก็น่าจะได้มีเฮนะครับทั้งเต็งทั้งโต๊ดนะครับ เข้าคู่กันเลยนะครับนี่ครับ ชุดที่ผ่านมานะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับชุดของอนะครับอสนธิชี้แนะที่ผ่านมานะครับ บนสามตัวสองตัวบนสองตัวล่างครับ ครบชุดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับที่ ใส่หน้า ตัวเลขหน้า YouTube ไปนะครับก็สมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามผลงานนะครับนี่ครับผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ก็ไม่ว่ากันชุดนี้เป็นชุด ที่หกนะครับ ให้มานี่เป็นชุดที่หกให้มาห้าชุดที่ผ่านมาผิดสามถูกสองนะครับ ก็ ก็ มาชี้แจงให้สมาชิก เอฟ ซี ที่จะตามนะครับเพราะไม่มีการปิดบังนะครับ เพราะไม่มีไม่มีไม่มีท่านใดที่ให้ถูก ทั้งปีทั้งชาตินะครับหวยมันก็ต้องมีถูกบ้างผิดบ้างนะครับสำหรับถ้าใครว่าถูกถูกทั้งปีทั้งชาติก็ตามท่านนั้นไปเลยครับ นะครับอย่างของอาจารย์ก็ ผิดบ้างถูกบ้างนะครับไม่ได้ว่าถูก ถูกตลอดนะครับ ก็พูด พูดแต่ความจริงนะครับอ๋อพูดแต่ความจริงเอาตัวเลขมาพูดความจริงนะครับผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกนะครับ ไม่ใช่ว่าให้ตัวเดียววิ่งเขาถูกเอาตัวเลขนี้ไปจับกับตัวนี้ก็น่าจะถูกไม่ครับผิดก็ผิดผิด ให้ตัวเดียวก็วิ่งถูกแต่จับคู่ไม่ถูกก็ ถือว่าไม่ถูกนะครับ นะครับ เป็นผลงานที่ผ่านมานะครับ ก็ให้สมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามอนะครับจะได้เข้าใจ รับทราบว่า ตัวเลขที่ให้มานะครับ เป็นยังไงนะครับมีข้อมูลที่มานะครับ ทุกสูตรมีตัวเลขมีที่มาของเขานะครับ นี่ครับ ครับที่ผ่านมานะครับชุดนี้เป็นชุด ชุดที่หกนะครับงวดที่หกนะครับ งวดที่หกนะครับที่ให้มานะครับ เป็นงวดที่หกเข้ามาแล้วนะครับสองงวดต่อไปเป็นงวดที่หกงวดที่สามจะจะเสมอไหมครับ แพ้สามชนะสองนะครับชุดรวยไม่เลิกนะครับ มาดูวันที่หนึ่งครับว่าถ้าเข้าสูตรนี้นะครับถ้าแปดมานะครับยกเว้นเบิ้ลหาบจะเสมอกันเลยครับ จะเสมอทันทีเลยนะครับเพราะ ให้มา ห้างวด เข้าสอง ผิดสามนะครับนี่เป็นงวดที่หกนะครับงวดวัดดวงถ้าเข้าก็เสมอครับสูตรรวยไม่เลิกนะครับสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับก็ ก็แนะนำนะครับสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ที่ ได้ข้อมูลนี้ไปแล้วนะครับสามสิบหกชุดอยู่ในสูตรนี้นะครับ จะตาม จะตามวงกลมก็ได้จะขีดเส้นใต้ก็ได้ หรือไม่ตามวงกลมไม่ขีดไม่ไม่ตามที่ขีดเส้นใต้เอาตัวที่ไม่ขีดตามที่ สมาชิก เอฟ ซี มีข้อมูลหรือมีตัวเลขอยู่ในใจนะครับถ้าอยู่ในชุดนี้สามสิบหกชุดก็จัดไปนะครับ ครับหรือว่าในชุดนี้ ที่วงกลมมีอยู่เก้าตัวเก้าชุด ถือว่าชอบตัวใดตัวหนึ่งก็วัดไปเลยนะครับไม่ต้องมาตามอตามอะไรนะครับถ้าเห็นว่าสวยตัวที่วงกลมก็จัดไปนะครับอยู่ที่ดวงนะครับ อย่างที่ผ่านมาให้ให้ไปนะครับก็สมาชิก เอฟ ซี หลายท่านนะครับบอกว่า อาจารย์ให้มา แต่ไม่ได้ซื้อ ก็ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรให้ไปไม่ได้ซื้อ ไอ้ตัวที่ให้ถูกวงกลมไม่ซื้อไปซื้อไอ้ตัวที่ไม่ได้วงกลมไปซื้อตัวที่ขีดเส้นใต้ แล้วก็รายงานมาบอกว่าอาจารย์ไม่ถูก ทำไมไม่ถูกก็ไม่ได้ซื้อตัววงกลมเอาก็ อย่างนั้นก็ตัวใครตัวมันนั่นมันอยู่ที่ดวง นะครับ บางทีให้ผิด ถึงบอกอาจารย์ให้ผิดอ๋อก็ผิดก็เวลาให้ถูกก็ไม่ซื้อเวลาให้ผิดก็โทรมารายงานไม่ว่ากัน ยินดีรับฟังครับเพราะมันอยู่ที่ดวงใครถูกใครมีโชคมีชัยก็หมั่นพยายาม ทำบุญนะครับเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ และกับครอบครัวนะครับทำบุญนะครับถูกก็ ถูกหวยมีโชคมีชัยก็ทำบุญนะครับก็สำหรับคนที่ออให้ไปงวดนี้นะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบก็ ไม่ค่อยเห็นจะมีกิ้งก้างโทรมาทักทายอะไรเงียบ ไม่รู้ถูกหรือผิดก็ไม่ ไม่มีการทักทายมาเลยครับก็ที่ติดตามก็หลายๆท่านนะครับที่เห็นเข้ามาก็กิ้งก้างมาก็ไม่กี่ท่านนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถ้าถูกก็ ฝากฝากทำบุญด้วยนะครับฝากทำบุญจะได้เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองจะได้ มีโชคมีชัย ตลอดไปนะครับ ครับ นี่นะครับแคปเอาไว้จดเอาไว้นะครับ นะครับผลงานครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ ให้วิ่งแปดนะครับสามศกชุด สามศกชุดนี้ร้อยสิบหน่วย อะไรก็ได้ขอให้มีแปดมานะครับจะได้เฮพร้อมๆกันทั้งสามสิบหกชุดนี้นะครับ รับรองไม่มีพลาดนะครับไม่ทราบว่าจะเข้าตัวที่วงกลมหรือตัวที่จะขีดเส้นใต้หรือไม่ตัวที่ไม่ได้ขีดเส้นใต้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับสามสิบหกชุดนี้แต่ที่เด่นที่เน้นๆให้ไปเก้าชุดและกันอีกเจ็ดชุดนะครับ ก็ฝาก สมาชิก เอฟ ซี นำไปทำการบ้านดูนะครับก็ ก็ไม่มีใครทราบว่าตัวเลขจะออกไปนะครับก็เป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงชัย เสี่ยงโชคเสี่ยงชัยกันครับเล่นแค่ เล่นเล่นพอสนุกสนานไม่เล่นเอาจริงเอาจังนะครับ ครับ ก็ อก็มีเรื่อง อ่าสปปลาวนะครับสปปลาวก็รู้สึกว่า เอฟ ซี ที่ติดตามก็ก็ ค่อยหายไปทีทีละคนสองคนนะครับก็ไม่ทราบนะครับก็ให้ถูกไปแล้วหรือว่าอายหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับเพราะอให้ อก็ให้เข้านะครับให้เข้าบ้างผิดบ้างนะครับ ก็ให้ไปบางทีถามออเลขวิ่งอะไรครับให้ไปสองตัวเข้าทั้งสองตัวก็เงียบ ให้สูตรไป ลาวพัฒนานะครับจันทร์พุธศุกร์สูตรของอนะครับมีสิบชุดเน้นห้าชุดก็เข้าเข้าตัวเน้นบ้างไม่เข้าบ้างนะครับนี่ครับมีมีข้อมูลมาให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับข้อมูลเนี่ยครับเห็นชัดๆนะครับ นะครับข้อมูลตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมีนานะครับสิบเอ็ดมีนา สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้าจันทร์พุธศุกร์นะครับนี่ครับเข้าเข้าจันทร์พุธศุกร์เลยครับสิบเอ็ด สิบสาม สิบห้านะครับ เข้ามาครับเนี่ยเข้าแปดสามวันจันทร์แปดสามให้วิ่งแปดก็เข้าแปดสาม วันพุธ ให้วิ่งสี่กับเจ็ดเข้าสาม สี่ก็เข้านะครับเข้าล่าง ก็วันที่สิบห้าวันศุกร์หกสอง ก็เข้าครับหกสองให้หกสองมาทั้งคู่เลยนะครับนะครับสำหรับอาทิตย์ต่อมาวันที่สิบ วันที่สิบแปด วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามนะครับ ไม่เข้านะครับสามอาทิตย์นี้ไม่เข้าแต่มาเข้าเลขวิ่งวันพุธนะครับเข้าเลขวิ่งเลขเจ็ดตัวเดียวครับจับคู่ไม่ถูกนะครับอาทิตย์นี้ครับไม่เข้านะครับสามอาทิตย์แล้วมาอาทิตย์ต่อมานะครับวันที่ยี่สิบห้ากับยี่สิบเจ็ดนะครับเข้าสองงวดติดกันนะครับนะครับวันที่ยี่สิบห้า ให้วิ่งห้ากับสี่ครับมาครับห้าแปดห้าจับคู่เข้านะครับนะครับ ส่วนเมื่อวานที่ผ่านมานะครับวันพุธนะครับ ให้วิ่งหนึ่งกับห้านะครับนะครับมาครับหนึ่งกับห้ามาทั้งเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับนะครับเข้าสี่หนึ่งล่างนะครับหนึ่งห้าก็เข้าครับเข้าบนเข้าล่างเลยครับนะครับ นะครับ อาทิตย์ที่แล้วไม่เข้ามาอาทิตย์นี้นะครับยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด นะครับเข้าสองวันติดกันแล้วครับต่อไปวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเก้ามาดูติดตามกันนะครับ ว่าจะเข้าต่อเนื่องกันไหมครับอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่เข้าสามงวดแต่อาทิตย์อาทิตย์นี้นะครับ จันทร์พุธเข้านะครับมารอดูพรุ่งนี้ครับตัดสินนะครับวันตัดสินพรุ่งนี้วันศุกร์ จะเข้าไหมครับถ้าเข้ากับสามงวดติดนะครับ ครับที่ให้ดูนะครับเป็นข้อมูลของอนะครับไม่ได้มั่วนะครับจดสถิติของตัวเองไว้นะครับ ให้สมาชิก เอฟ ซี ถ้าถามมาอตอบได้นะครับว่านี่ครับเป็นข้อมูลไม่ได้มั่วนะครับ คิดเองคำนวณเองครับรู้สึกว่า สายลาวมิตรรักแฟนเพลงจะเดินดีนะครับ ที่ท่านขอมานะครับให้ไป ให้ถูก ให้เลขวิ่งถูกให้จับคู่ถูกเงียบไปนะครับไม่เห็นมี การตอบรับตอบอะไรนะครับเข้าใจว่าท่านก็คงจะจะจะเปิด YouTube ของอฟังข้อมูลอยู่นะครับ ก็ คนเรานะครับซื้อหวยซื้ออะไรก็ขอให้มีความจริงใจนะครับจริงใจกับตัวเลขที่ตัวเองซื้อนะครับจะได้มีโชคมีชัยกันนะครับตั้งสติก่อนสตาร์ทก่อนซื้อนะครับเงินของท่านเองนะครับ ไม่มีใครด่าใครว่าครับมันอยู่ที่ตัวของท่านเองนะครับมีโชคมีชัยจะจะให้หรือไม่ให้ก็ไม่มีใครว่านะครับอยู่ที่ตัวท่านเองนะครับเป็นบุญนะครับ ถ้าบุญท่านบุญท่านมีก็ก็มีโชคมีชัยนะครับ ไปเรื่อยๆ อย่างอเหมือนกันครับออาจจะมีบุญแบ่งปันให้กับสมาชิก เอฟ ซี นะครับ ช่วงหลังนะครับ รู้สึกว่าจะเข้าทั้งทั้ง หวยไทยและ ลาวพัฒนานะครับสำหรับมิตรรักแฟนเพลงลาวนะครับลาวพัฒนานะครับได้เฮแล้วกัน กันนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาก็อาจจะเศร้าแพ้สามนะครับ อาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้ก็เข้าชนะสองนะครับรอตัดสินพรุ่งนี้นะครับ จะให้สมาชิก เอฟ ซี สายลาวนะครับมิตรรักแฟนเพลงลาวนะครับติดตามผลผลงานนะครับพรุ่งนี้ก็กิ้งกลางมาได้ครับ ครับ ก็ช่วงท้ายนี้นะครับก็ให้สมาชิก เอฟ ซี แคปแคปเอาไว้นะครับแคปเอาไว้แล้วไปจดไปทำการบ้านนะครับสามหกชุดนี่มันเยอะนะครับ นะครับจดเอาไว้ครับสำหรับ กับจดเอาไว้นะครับนี้เป็นคลิปที่สามคลิปสุดท้ายของชุดรวยไม่เลิกสำหรับคลิปต่อไปอาจจะสรุปตัวเลข เลขเด่นเลขดังเลขจับกินนะครับเลขเด่นเลขดังเลขจับกิน สายทหารนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ วันหวยออกนะครับ โทรถามไถ่กันได้นะครับ ล่าง วิ่ง กับบนล่างวิ่งตัวไหนโทรมาถามก็ได้ครับสองงวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังนะครับ ก็ถ้าใครรู้จัก เจ๊ เจ๊กนกวันนะครับกทมนะครับท่านก็มีโชคมีชัยนะครับ นะครับตัวเดียวนะครับรูดได้เลยครับตัวเดียวรูดบนรูดล่างนะครับ ก็รอนะครับ จะส่งให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ที่ เป็น สมาชิกช่องวันบายวันของอนะครับจะส่งให้เป็นการส่วนตัวนะครับไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็ถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับก็เข้ามานะครับ ไอ ดี ไลน์ ของอนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เก้า สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับนะครับแคปเอาไว้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เก้า สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรนะครับเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่เสียสตางค์นะครับเป็นกันเองนะครับ ก็มีโชคมีชัยก็อยากจะให้สมาชิกทุกท่านนะครับมีโชคมีชัยด้วยกันนะครับแบ่งปัน จะได้มีเงินช่วยกันทำบุญและทำกิจกรรม ทางพระพุทธนะครับทางพระพุทธศาสนาของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จงโชคดีมีชัย เลขเวียนเกิด และสูตรรวยไม่เลิก บนล่าง นะครับ ทั้งสามสูตรจะขอให้เฮงเฮงปังปัง นะครับก็ ขอให้สมาชิกก็จงมีสุขภาพแข็งแรง โชคดีมีชัย ร่ำรวยตลอดไป สวัสดีครับ